สวัสดีค่ะ
พวกเรา
เป็นแค่ติ่ง
แต่อยากติดWOW สวัสดีค่ะแอนค่ะ
กันนะคะ
วันนี้เราสองคนจะมา reaction อะไรจ๊ะ
วันนี้เรามา reaction Official Pilot Chasing Love พี่เองก็ลำบากนะจ๊ะ ของ CHANGE2561 ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ของปี 2026 นั่นเอง
เป็น
Girl Love ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงเดาอะไรไม่ถูก
อีกอย่างอุ้ยฉันไม่เคย react ของช่อง Change ที่เป็น girl love เลย นี่เป็นเรื่องแรกของเราหรือเปล่า
สำหรับ CHANGE2561 นะจ๊ะ
ใช่ใช่ Change เราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเรื่องจะเป็นยังไงนะ
เออ ไป เหมือนนักวิจัยเลยอะ
อืม
สวัสดีค่ะ นี่สองนักวิจัยอาหารที่เก่งที่สุดในบริษัทของเรา ส่วนนี่เพียง
สอง
เพียงระวิน น้องสาว
หน้าเหมือน
ฉันเอง
คล้ายๆกับราณีเลยอ่ะเขาที่เป็นราณี
ตัวจริงน้องสวยกว่าในรูปอีกอะ
คล้ายไมล์มากเลยอะไมล์4EVE อะ
อ่า
เราไม่รู้จักกันเลยนะ
อย่าลืมสิคะว่าเราสองคนมาเจอกันเพื่ออะไร
โอ้เลยเหรอ
ไม่ลืมหรอกค่ะว่ากติกาของเราคือแค่คืนนี้ หลังจากนั้นก็แยกย้าย ไม่ติดต่อ ไม่เจอกันอีก
ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะพี่สอง
อ้าว
โอ้โอ
อันไหนบอกว่าไม่ติดต่ออีกอู้
อืมเอ้ามันแบบว่า เอ๊ะ
น่ากินจังเลยค่ะ
อืม
เงี้ย
อืม
โอ้
เอ้ยหรือว่าเรื่องนี้คือ คนนี้เขาจะลุก
ใช่เลยแหละ
ใช่ไหมล่ะ อุ้ย
จะเอาอะไรรับนะ
เออ จริง ๆ แล้วเธอก็มีใจจ้ะอืมอ่า
โอ้เขาก็มีสองด้านอะ
เออ เออ
โอ้
อืม
เพียงกำลังสงสัยว่าบางทีพี่สองอาจมีคนที่ชอบอยู่แล้ว เขาเลยไม่โอเคกับเพียงพลอยช่วยไปสืบให้เพียงหน่อยได้ไหม
เรื่องแค่เนี้ยพลอยจัดการให้ คุณกับพี่สองนี่ เป็นอะไรกันหรือเปล่าคะ คุณเป็นใครเหรอคะ ถึงได้มีสิทธิ์มาถามเรื่องส่วนตัวกันแบบเนี้ย
โอ้อีกคู่หนึ่ง
อื มอู้
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ฉันก็ทำแบบนี้กับทุกคนนั่นแหละ ทำไมเหรอคะ
อู้
ก็เพราะว่า ฉันไม่ต้องการความรักเนี่ยแหละ
เข้าใจ
อู้
น่าสนใจดีนะ ในการก็ได้ละค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อู้อู้อู้ อันนี้อีกคู่เหรอ กี่คู่เนี่ย สามคู่
ขอโทษค่ะ คือ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ฉันทราบค่ะ แต่ฉันกำลังจะไปสัมภาษณ์งาน
เดี๋ยวฉันจัดการให้
ฮะ
บอสคะ เสี่ยงค่ะ
ดูไซส์ด้วยเหรอ
อืม
เพียงทั้งรวยสวย perfect ขนาดเนี้ยใครๆที่เจอเพียงก็อยากได้เพียง
เลิกมัน
อู้
แล้วก็เลิกยุ่งกับฉันสักที
พี่สองนั่นแหละค่ะ ยอมใจอ่อนแล้วมาคบกับเพียงเถอะนะคะ เพียงชอบพี่จริงๆนะ
ฮะ
แต่ฉันไม่ได้ชอบเธอ
อืม
แต่คืนนั้น
คืนนั้นอะไร คืนนั้นฉันจำอะไรไม่ได้
โอ้
ให้เพียงช่วยทวนความจำให้พี่ เอาไหมคะ
จะวิ่งหนีวิ่งตามอะไรให้มันวุ่นวายเสียเวลาทำไม ก็แค่ตกลงกับคนที่ย่าเลือกให้ แค่เนี้ยมันก็จบนี่มันพศไหนแล้วคะคุณ
<laughs>
แค่ปล่อยให้เขาได้ทำตามหัวใจของเขา เราก็แค่คอยเชียร์
แล้วแบบเป็นเพื่อนกันเลยนะมาเล่น
เออ
อืมโอ้
โอ้ โอ้ my god เลยอ่ะ จริง โอ้ my god จริง
โอ้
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 ต่อให้พยายามหนีเท่าไหร่ สุดท้ายก็พบว่าเราไม่มีทางหนีพ้น
อืม
โอ้ my god
ถ้าพี่ไม่อยากคบกับเพียร งั้นเรามาเป็น friend with benefit กันก็ได้ค่ะ
โอ
โอ้
้
ไม่ดีนะไปอย่างนั้นอ่ะ
เออ เป็นวีถ้าเราตกหลุมรักเขามันก็จะแย่อยู่ อะไรอ่ะ อะ เขามีสองคน
หนึ่งอยากไป
หนึ่ง
หนึ่ง
ฝาแฝดเหรอ อุ๊ย
อ๋อเหรอ โอ
ปล่อยน้องแล้วเหรอคะ
้
มีปมซะด้วย แล้วมีหลายคู่อีกต่างหาก
อืม เออกูจะจำยังไงหมด
ไม่เป็นไรนะ
กูจะจำยังไงหมด บอกกันไหมเดี๋ยวนี้
เพียงจะเป็นตะข่ายดักฝันร้ายให้พี่เอง
โอ
โอ้
ฉันว่า
้
เราสองคน หยุดกันแค่นี้เถอะ
โอ้
ต่อให้พี่สองหนีไปไกลแค่ไหน เพียงก็จะตามไปให้เจอ
ตาสองสีด้วย
อืม
ใช่ไหม
อืมไม่รู้ไม่เห็นก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ
Official Pilot Chasing Love พี่เองก็ลำบากนะคะ
อื ม
ต้องบอกว่า มี3คู่เหรอ
ใช่เออหลักหลักหลักๆนะก็คิดว่าน่าจะมีสามคู่
คือแบบว่าหนูก็ยังจำหน้าคนไม่ค่อยได้นึกออกปะก็เลยไม่มั่นใจว่าตอนที่เขา
อ่า คิดว่าน้องน่าจะใหม่กันทั้งหมดหรือเปล่า
ตอนที่เขาคุยกันอะก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันมีแบบบางคู่เขามาคุยกับอีกคนนึงหรือเปล่าเหมือนอารมณ์แบบว่าคู่เอกมาคุยกับตัวร้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่มั่นใจว่าสรุปมันมี2คู่หรือ 3คู่
อืมอืม อ่า ไม่ มีสามคู่แหละ
3คู่ใช่ไหม
พี่ว่าเออสามคู่เพราะว่าหน้ามันคนละแบบกันเอออันนี้
เออ อ่ะโอเคแต่ทีนี้พอมี3คู่แล้วอ่ะเอาจริงเรื่องนี้ปมยังจับลำบากเหลือเกิน
แต่หนึ่งปมที่จับได้ก็คือเหมือนคนที่ชื่อเออชื่อสองมีแฝดชื่อหนึ่ง
มีฝาแฝด ใช่ชื่อหนึ่งหนึ่งกับสองก็เลยเป็นพี่น้องกันเป็นฝาแฝดอะเนาะแล้วคนพี่น่าจะโดดตึก
อืม อ่า เออ
ฆ่าตัวตายแน่เลย
ใช่ เดานะเดาอ่าแต่ที่ไหนคือเรื่องอะเอาง่ายๆไพลอตที่พูดมายังไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากว่าเขาเล่าถึงอะไรมาก
เออ แทบไม่รู้อะไรเลย
เออแค่ความสัมพันธ์ของหนึ่งของสองกับเพียงอ่ะนางเอกชื่อพี่เออที่แบบว่าเออเขามาเคยมาปะกันเออเป็นไนท์หนึ่งครั้งแล้วเหมือนคนนี้ก็ตามตื้อคนนี้อะไรประมาณนี้
อ่าใช่ วันไหนกัน อารมณ์แบบว่าเอ้าแล้วเราก็มาเจอกันนะที่ทำงาน
ใช่
อ่าแล้วก็
มันบังเอิญหรือว่าความตั้งใจไม่รู้แต่มาเจอกัน
เออแล้ว แล้วก็รู้แล้วแหละว่าสองเป็นนักวิจัยอาหาร
เออ
แล้วก็อย่างอื่นนี่คือค่อนข้างพูดคุยลำบาก
ใช
ม่ีดารารุ่นใหญ่สองท่านนะคะ
อ่าซึ่งเราก็ชอบอยู่แล้วโอ้มีสองคนมาฟาดฟันฝีมือก็น่าจะน่ารักอยู่
มา เอ อ เออก็คิดว่าน่าจะเป็นแม่ของฝั่งเพียงกับสองหรือเปล่า
เออ ก็อาจจะใช่เออ
เออเพราะว่าเรื่องนี้แบบเรายังเดาอะไรไม่ถูกเลยและอีกคู่หนึ่งก็คงเป็น
ใช่
เพื่อนของเพียง
อ่าที่ให้
มาให้สืบว่าเอ๊ะไอ้คนเนี้ยที่เขาจีจ้ากับสองนี่มันยังไงแต่ว่าในอันเนี้ยเราพอรู้แล้วว่าไอ้คนที่สองกับคนที่เขามาให้สืบคนนั้นน่ะ
เออ อืม
เขาคงจะมีวันไหนกัน
เออวันไหนเหมือนกัน
น่าจะอารมณ์แบบ friend with benefit นั่นแหละคิดว่าเพราะว่าฝั่งเพื่อนของสองคนคนนั้นน่ะ
เออ
เออเขาก็ดู ยังไม่ได้อยากจะมีความรัก
เออ
เออ น่าจะแบบฉาบฉวยฉาบฉวยอยู่
อืม
เออ แต่ก็แล้วฝั่งเพื่อนของเพียงอ่ะมาตกหลุมรักแน่นอน
เริ่มสนใจ เออสนใจแล้วขึ้นมาทันทีว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้มันแบบว่าเออ
มันแซบเว้ยมันน่าจะเป็นรสนิยมของเขา
เออ
แต่ว่าถ้าสำหรับหนูก็คือไม่ใช่
ถ้าเธอถ้าเขาก็พูดเลยว่าเขาอ่ะไม่ได้ต้องการความรัก
เออ อื
get feel ไหมเขาคือฉันวันใน
ม
stand นะจ๊ะฉันไม่ได้ต้องการความรักอะไรประมาณนี้ซึ่ง
เออ เออ ฉันก็แค่อยากเล่นเล่นนะ
เพราะฉะนั้นคุณจะเอาอย่างนี้มาเป็นแฟนเหรอเฮ้อเป็นไปบ่ได้
<laughs> ไม่แต่ก็มีคนที่ชอบแบบนี้ไง ซึ่งเป็นสเปคของคนนั้นพอดี
คือ เออแล้วอีกคู่อ่ะคู่นี้อันนี้ไม่รู้เลย
น่าจะเป็น ยากมาก อันนี้น่าจะเป็น
เดาว่า
รุ่นทำงานกับเด็กจบใหม่
ใช่
เพราะว่าหรือไม่ก็กำลังจะเปลี่ยนงาน
อืมอืม
เพราะเขามาสัมภาษณ์งาน แต่พอเขาเปลี่ยนชุดอะ
อืม
ลุคเขาดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยอะ
เออเอาจริงๆนะ
อืม
คู่เนี้ยแทบเดาไม่ได้เลยแต่ก็คิดว่าคนที่เป็นผู้จัดไอ้ผู้บอสอะน่าจะตกหลุมรักตอนที่เขาเปลี่ยนชุดแล้วอะ
อ่ะ อ่าไม่จ้าตกหลุมรักตั้งแต่กาแฟหก
แอบ แฟนหกหรือเปล่าเออก็อาจจะเป็นไปได้
เออ ไม่งั้นแบบไม่หาชุดให้ขนาดนั้นหรอก
แต่
แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมาสมัครงานที่นั้นหรือเปล่า
อืม ก็ใช่ไงเขาก็เลยอึ้งอึ้งเหมือนหน้านางอึ้งอยู่ว่าอ้าวบอสบอกบอสไดโนนี่นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบอสที่จะสัมภาษณ์ฉันหรือเปล่านะ
ไม่เขาอึ้งที่ไปหาเสื้อผ้ามาให้หรือเปล่า
หรือเปล่า ก็ไม่รู้ก็เดากันเพราะมันเป็นแค่ pilot เราเดาไปต่างๆนานา
เออ
แล้วจะบอกว่า
ว่า
NC ป้า
โอ้โห
ขอมาเลยป้า
คู่เพียงกับสองคือแบบ
NC ป้า
โอ้โหเลยอ่ะแบบ
โอ้โหเหมือนกัน
โอ้โห
เออก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องนี้อาจจะแซ่บในระดับหนึ่งนะ
แซบเลย
เออ
เรื่องนี้คือแซบเลยแซบลืมเลยอ่ะแทบสิบเอ็ดก็ไม่พอ
อันเนี้ย ด้วยตอนนี้มันเป็น pilot เนาะมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไร
เออ
คือก็ต้องไปลุ้นว่าซีรีส์จะทำออกมาแนวไหนยังไงเออ
เอ อ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่นี่ก็เป็น
อืม
reaction ของเราสำหรับ
อืม
Official Pilot Chasing Love พี่เองก็ลำบากของ CHANGE2561 นะคะ
อืม
ทุกคนอย่าลืมไปปั่นยอดวิวให้กับน้องๆด้วยนะคะ ทาง YouTube ของ
อืม
CHANGE2561 นะคะ
ดูจากท่าทางน้องๆก็ถึงจะเป็นมือใหม่แต่ก็เล่นโอเคนะ NC อะไรเงี้ยแบบป้า
เล่นดีเลย เล่นดีเลย แล้วก็ตอนที่เขาฉากกุ๊กกิ๊กกันอ่ะก็น่ารัก
เออ เออน่ารัก
น่ารักเลย
แมวอย่างเงี้ย เออน่ารักเลย
แล้วก็จุ๊บแบบ
เออ
ว้าน่ารัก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 
เออ
ทุกคนอย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะคะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายนี้ใครดู reaction ของเราแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากช่องของเราด้วยลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเรานะคะ ส่วนวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย